สวัสสวัสดีผู้รับชมศูนย์ท่านนะครับ สวัสดีผู้รับชมหนึ่งท่าน ผู้รับชมหนึ่งท่านนะครับตอนนี้ สองท่านแล้วครับ วันนี้วันอาทิตย์ คนคงไม่ได้ทำงานกันนะ หวังว่าเป็นวันหยุด คนน่าจะเยอะนะ เหลือสองท่านเอง เออ สวัสดีผู้รับชมสามท่านนะครับ สามท่านแล้วตอนนี้ ไม่มีใคร โพสต์อะไรมาเลย โอ้ สี่ท่านแล้วครับตอนนี้ สวัสดีผู้ชมทั้งสี่ท่านนะครับ เดี๋ยวผู้รับชมสามท่าน เหลือสองท่านนี่ ไปไหนกันหมดเนี่ย สวัสดีผู้รับชมหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีผู้รับชมสองท่านในขณะนี้ครับ มีผู้รับชมสองท่านเองนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับสองท่าน ป้า อ่า สวัสดีผู้รับชมสองท่านนะครับ ไม่มีใครถามอะไรมาเลยนะครับตอนนี้ เหลือหนึ่งท่านแล้ว มีผู้รับชมหนึ่งท่านเท่านั้น เออ สวัสดีผู้รับชมหนึ่งท่าน สองท่านแล้วครับ มีผู้รับชมสองท่านในขณะนี้ครับ ผู้รับชมสามท่านแล้ว สวัสดีผู้รับชมสามท่านนะครับ เออ คนดูน้อยมากเลยสามคน มีผู้รับชมสามท่านนะครับ แต่ไม่มีแค่ถามอะไรเข้ามาเลย สี่ท่านละ เอาห้าท่าน สิบท่านแล้วทีเลย ขึ้นสิบท่านแล้วหน่อย จะได้มีกำลังใจในการพูด หกแล้ว หกแล้ว <laughs> ผู้รับชมสี่ท่านนะครับ ตอนนี้ มีผู้รับชมสามท่านแล้ว ผู้รับชมหกห้าท่านครับ ประเด็นน้องอะไรนะ น้องแจ๋วแหววครับ ดังไปแล้วครับ น้อง ออกทีวีครับ ออกรายการบุ๋มปนัดดาด้วยครับ น้องแจ๋วแหวว คือคนดวงคนมันจะเป็นดาราดังไงครับ อย่างน้องแจ๋วแหววครับ ดังไปแล้วครับ น้องแจ๋วแหวว จากเด็กขายพวงมาลัยนะครับ ผมก็อยากเป็นมั่งนะครับ อยากเป็นนักแสดงมั่งนะครับ ก็อยากเป็นแบบน้องแจ๋วแหววนะครับ ที่มีแมวมองพาไปสถาบันสอนนางแบบนะครับ สอนเดินแบบนะครับ ผมยังมาเล่นไลฟ์สดอยู่เลย <laughs> ขำว่ะ ทั้งที่ในฝันน่ะ บอกว่าออกรายการขุนขุนเก้า เออ แล้วรายการขุนอะไรนะ รายการขุน ขุนอะไรสักอย่างที่ผมฝันนะ ฝันไม่ออกทีวีไง เข้าใจปะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ออกเลยไง มันไม่รู้ว่ากลับไหนแต่ละ มันมีหลายกลับไง เข้าใจปะอ่า มีผู้รับชมสามท่านตอนนี้ กระดาษมวนยาจะหมดแล้ว มีผู้รับชมสี่ท่านแล้ว เอ๊ะแต่ผู้รับชมสามท่านในขณะนี้เอ๊ะมีผู้รับชมแล้วสามท่านนะครับ บุหรี่พังเงี้ย เออ มีผู้รับชมมาสี่ท่านนะครับ บุหรี่พังครับ โดน โดนน้ำ เอ เอ๊ะ มีผู้รับชม สี่ท่านอยู่นะครับ อยากเป็นแบบน้องแจ๋วแหววครับ ดังเลย <laughs> คนมันดวงดี เอ๊ะ ฮะ สวัสดีผู้รับชมสี่ท่านนะครับ ผู้รับชมสามท่านแล้ว มีผู้รับชมสี่ท่านในขณะนี้ ผู้รับชมสี่ท่านนะครับ มีผู้รับชมสี่ท่านเองนะครับ บอกว่าอยากเป็นแบบน้องแจ๋วแหววนะครับ ที่ว่าออกรายการไหน หลายช่องนะครับตอนนี้ ดังไปเลยครับ โอ้โห เออ เหลือสองท่านนะครับผู้รับชม มีผู้รับชมเพียงสองท่านนะครับ โอ้โห มีเข้ามาหนึ่งท่านนะครับ ใครไม่รู้นะครับ สี่ท่านแล้วครับตอนนี้ ผู้รับชมสี่ท่านนะครับ ห้าท่านแล้วครับ ไม่มีประเด็นอะไรนะครับวันนี้ มีแต่โควิดนะครับ โควิดที่ว่า <laughs> โพสต์ว่าอะไรนะ ใครก็อยู่แต่ในบ้านเนี่ย กลัวโควิดเนี่ย ไม่รู้ว่าจริงเปล่า ตามท้องถนนยังมีคนอีกเยอะ บอกว่ากลัวโควิดเนี่ย เลยเลยอยู่แต่ในบ้าน โอ้ชมเจ็ดท่าน ขึ้นมาเจ็ดท่านเลย โควิดไง ที่ผมฝันเนี่ย ฝันว่าผ้าห่อศพสีขาวคนตายเต็มเนี่ย คือผมเห็น ผมเห็นภาพอนาคตไปได้ไง ก็คือภัยพิบัติไง เข้าใจปะ โควิดสิบเก้าก็คือภัยพิบัติไง แต่มันเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ เข้าใจปะ ฮะ
จักรยานหลบอยู่ตรงนี้ที่จะเอารถหนี
โหล วันนี้ไม่รู้เลยครับผม ยังจับประเด็นไม่ได้นะครับ มีประเด็นน้อง น้องหวะแหววแจ๋วแหววนะครับ วันนี้จะพูดอะไรครับ เอกชัย ไม่รู้เลยครับ ตอนนี้แบบ สับสน เอกชัยนามศรี เชื้อโรคก็อย่างนี้แหละครับ คนเยอะมั่วกันเยอะ <laughs>
ได้
ได้ปะ เอาติดปะ ไปได้นะ โอ้โหเฮ้ย <laughs> ผู้รับชมสิบสองท่านเลยเนี่ย ต้องต้องพูดซะหน่อยละ คนเยอะ คนเยอะ เดี๋ยวจะเอาลง YouTube คลิปเนี้ย เป็นประเด็นได้ไง เป็นประเด็นที่จะลง YouTube ได้ไง โห เมื่อกี้ตั้งสิบสามนะ คน คนเข้ามาดู จะเก้าแล้ว โควิดไง ก็ที่ผมฝันไงว่า พระห่อศพสีขาวคนตายเต็มไง คือเห็นอนาคตแล้วไงว่าต่อไปโควิดจะฆ่า จะฆ่าคนไทยไง ก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกผมพูดไปยังไม่มีคนไทยตายนะ ตอนนี้มีตายไปหนึ่งแล้วมั้ง ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว คือคนก็อยู่แต่ในบ้านใช่ไหมกลัวโควิดสิบเก้าไง อย่างที่เขา เขาเขาก็ขึ้นไว้แล้วนะว่าสถานที่ใดที่คนที่ติดโควิดไปบ้างไง อย่างอะไรอย่าง หัวลำโพงบางซื่ออะไรพวกเนี้ย มันอยู่ในกรุงเทพไง อันที่จริงมัน มันเป็น เออเดี๋ยวนะ เหลือหกท่านแล้วครับตอนนี้ เอาเหลือห้าท่าน <laughs> เหลือสี่ท่านแล้ว เมื่อกี้มายังไงตั้งสิบสองคน สิบสามคนเลยมั้ง เออ ประเด็นน้องแจ๋วแหววนะครับวันนี้ จะพูดประเด็นที่มีน้องคนนึงนะครับ อ่า เป็นแม่ค้าขายพวงมาลัยนะครับ แต่ มีแมวมองครับ พาเข้าวงการบันเทิงไปนะครับ น้องแจ๋วแหววครับ ลองไปดูกันใน YouTube นะครับผม พิมพ์ว่าแจ๋วแหววครับ เต็มเลยครับ เออ เดี๋ยวปิดประเด็นนี้ไปก่อนครับ